เอาครับผมมาสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนพี่น้องเอามื้อนี้มี ข่าวด่วนแจ้งเพื่อทราบครับผมเนาะโค้งสุดท้ายจริงๆครับผม สำหรับเลขลับเจ๊ใหญ่ เนาะ เพิ่งให้มาครับผมเนาะ อย่าพลาดพี่น้องผู้ใดที่ติดตามรับชมรับฟัง ไปรับชมรับฟัง เนาะ อ่าตัวเลขนำกันสำหรับเลขลับเจ๊ใหญ่วันนี้ อ่าให้เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อ เอาไปรับชมตัวเลขนำกันอย่าพลาด รอทั้งประเทศครับเลขลับเจ๊ใหญ่ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs>
สวัสดีครับผมเนาะ
สวัสดี
ออกสายๆ
อ่า
ของวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
หนึ่งธันวาครับผม
อืม มาแล้วเดือนธันวา
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
แม่ค่ะ
เนาะ เอามือนี้ไม่แจกข่าวด่วนเด้อพี่น้องเด้อ
แจ้งข่าวด่วนถามหาหลาย
มาโค้งสุดท้ายจริงๆ
ถามมาถามกันเข้ามาหลายแต่ว่าทางช่องยังบ่ได้ได้ก็เลยบ่ทันได้ตอบ
ครับ ครับผม
เพิ่นบ่ทันได้ให้มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ นะคะถามหายังละมาหาเฮง
แนวโชค แนวหมานแล้ว
อืมเอฟซีก็รอ
แนวทางเนาะ
ค่ะ
แนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ มักกระจัดขัดกระพัน
ค่ะ
เนาะ
เพราะว่า
ตัวเลขครับผม
ค่ะ
งวดประจำวันที่หนึ่งเนาะ
อ่า
จะ
อาจจะถูกใจหรือว่าอาจจะบ่ถูกใจ
อ่าถือก็ถือก็ไม่รู้
ค่ะ
เนาะแต่ว่าทางช่องให้เป็นแนวทาง
เพราะ อ่าเพิ่งได้มา
พึ่งได้มากครับผมเนาะ ไม่รู้ว่าจะย่านดังหรือว่าจะไหนก็ไม่รู้
อ่าเพราะว่าเพิ่นกะย่านอ่า
อ่า
เอฟ ซี ขันมันบ่ถือเพิ่นก็บ่อยากกันนั่นนะ
อ่าเพิ่นจะไม่อยากเปิด
เห็นถามมาหลายเลขรับเจ๊ใหญ่แม่นเพิ่นอยากให้อยู่แต่ว่างวดที่แล้วมันหลุด
เปิดเผยนะ อ่า มันหลุดครับถือว่าหลุดเลย
เออ ก็เลยสิมาซ่าแน่พี่น้อง
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเข้ามาตลอด
เออ
เนาะแต่วันนี้
ค่ะ
อ่า ฟังไปสักวัน
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็อย่าฟังโดนเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีโชคมีหมันเนาะพี่น้องเด้อ
อืม หรือว่าผู้ใดอยาก เอ่อ จะตามเลยก็ได้เด้อเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้ว
อ่า
แต่มันหลุดไปงวดเมื่อกี้นี่
ครับผมงวดที่แล้วถือว่าหลุดเนาะ
ถือว่าหลุดบ่มี
ส่วน ก่อนหน้านั้นก็เข้าตรงๆเลย
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
อ่าสำหรับเลขลับเจ๊ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผม
อ่า กดติดตาม
ทางช่องทีมงานเนาะพี่น้องเนาะมหาเฮงเนาะ
ค่ะ ค่ะ สาวเจี๊ยบพาเฮงค่ะ
ครับผม
บ่าวอีสานพาเฮง
เอาอีสานมาเฮง
ค่ะ
มาเฮงพระมวลมาเฮงมวลซืนนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ตามสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะ
แมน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 
อันนี้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ว
อ่ามืดจักมาอีกเมื่อกี้อีกชั่วโมงก็จะออกแล้วนะพี่น้องเด้อ
อืมเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งให้มาคือกัน
อ่าแต่ก่อนอื่น
อืม
อ่าแอดมินกับฟันอยู่ดอก
มาเฮงฝันแน่บ่
ครับผมฟันจะต้องว่าแต่ว่ากับบ่กล้าบอกเพื่อน
อืม
แต่ก็อันขั้นผู้ใดมักตัวนี้ก็จัดนำก็ได้
อืม
นอกส่วนตัว
ส่วนตัวมาเฮงถ้าฝันก็ก็ฝันบ่หลายโตดอก
อ่าสำหรับตัวเลข ครับผม
นะคะ
จะ ตัดต้องว่าคุณล่ะพี่น้อง
ต่องวด
ฝันว่าเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้
เออเพิ่นนี่เป็นไผมหาเฮง
เนาะ กับผู้ขายลอตเตอรี่
โอ้ <laughs> อย่าบอกได้ว่าอ้ายสมควร
เนาะ อ่าเพิ่น
ไปไสผู้อ้ายสมควรข่อย
ฝันเกี่ยวเพิ่น
โอ้มันอ้ายสมควรบ่ล่ะ
ว่าเพิ่นเอาเจ้าเอามาให้หยัง ลอตเตอรี่ตัวนี้เจ้าขายบ่หมดบ่เจ้าเจ้ามาให้แต่ข่อยแค่นะ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิจังไดดอก เพิ่นเอาศูนย์หนึ่งมาให้
อืม
เนาะศูนย์หนึ่งครับผมเอามาให้ครับเนาะก็คือตองวัด มีแต่ตัวเดียวอ้อยต้อย แล้วพี่น้องเด้ออันนี้ก็ฝันของแอดมินส่วนตัว มาโค้งสุดท้ายกลับมาฝันเกี่ยวกับเลข หนึ่งเจ็ด
อืม
เพิ่นชูมือให้
อืม
เนาะไปไปงานศพ แล้วพี่น้องไปงานศพเพิ่น
อืม
เนาะแต่ว่าคนในงานน่ะเพิ่น ก็จะไปถามหาลอกๆแรกๆเนาะพี่น้องเนาะสืบแสวงหาตามสัญชาตญาณนักข่าวตัวเลข
ค่ะ
เนาะไปงานศพก็เลยกับซ้อๆแท้ๆไป เพิ่นก็เลยกระซิบมาวันหนึ่งเจ็ดว่าซั่น
อืม
อ่า
มาอย่างละหางเหรอ
แต่สำคัญครับไม่มีอย่างไรนะส่วนตัวนะ
ส่วนตัว
อ่า ส่วนตัวของแอดมินด้วยพี่น้องเด้อ
ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งเจ็ดพี่น้อง
อ่าก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดแค่นั้นแค่นั้นครับตัดเอา
เออ สามตัวก็ศูนย์หนึ่งเจ็ด
อ่า แค่นั้นส่วนตัวนะครับเด้อถ้าผู้ใดมักก็
อันนี้ของ มหาเฮง
มักนับเลยก็ จัดให้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่า
ปากกาเอาสีแดงนั่นโอเค
เลขลับเจ๊ใหญ่ครับ
อ่ะ
เนาะ เลขลับเจ๊ใหญ่ฟังไปน้ำกัดได้พี่น้องเด้อแอดมินกับสิเว้าจักหน่อย
ค่ะ
เนาะก็ให้ได้ ลงคลิป โดยพี่น้องเด้อเพราะว่าตัวเลขมีบ่กี่หาง
ค่ะ
เนาะก็ ตัวแรกครับผม
ตัวแรก
ให้มา
อืม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าพี่น้อง
ครับผม
มักว่าพี่น้อง
ส่วนมากตรงๆได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
หนึ่งเก้าครับ
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวไอ้นี่เบิ่งกันคนเอามาให้เนาะ
ค่ะหนึ่งเก้านะคะเลขลับเจ๊ใหญ่หนึ่งเก้า
อ่าหนึ่งเก้า เนาะครับเนาะตัวที่สอง เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดเก้าพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี
ไม่รู้ว่าแบบใดมาแบบใดก็ไม่รู้
อ่า
ก็คือเพิ่นเอาให้จังซี่
เนี่ย
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
แล้วก็แปดสาม
อืม
แปดสามบ้านเลขที่ที่นั่งบอกนี่นะพี่น้อง
แปดสาม อืมแปดสามเลยพี่น้องเด้อ
ออกออกหลายซ้อมกว่าซ้อนนะเนาะ
ค่ะ
แปดสามกา เนาะ แล้วก็ สามสี่ครับ
หนึ่งธันวาหกห้า
อ่า
สามสี่
ผู้ใดมักตัวใดก็จัดได้ผู้ใดอ่าบ่มักก็ฟังเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฟังเบิ่ง
เพราะว่ามันสิ
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง
รุ่นไปน้ำกันแล้วมือแรกนี่
ครับผม
นะคะ
ฮอดใจแล้วฮอดสามสี่
หอดสามสี่
สามสี่ แล้วก็ห้าศูนย์
อืม ห้าศูนย์ค่ะพี่น้อง
ส่วนมากกับมีแตะเลข เนาะเลขกระแสอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะตัวใดก็ได้
อืม
ถ้าเพิ่นก็ให้มาสิก็จักสิวางได
อ่า
อ่า
แต่ว่าก็แตก มีว่าเมื่อกี้หลุด
แต่ก็มีออกคือกัน <laughs> อ่า
แม่น ถ้าออกก็ออกตรงเห็นว่าเจ็ดศูนย์ดังๆก็ได้ก็ออกอีหลี
ครับผมอืม
นะคะ
แล้วก็ หนึ่งเจ็ดครับนี่ละโต
อื ม
เกี่ยวกับข้อความแอดมินที่นี่นี่ก็ได้หนึ่งเจ็ดนี่ก็ได้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
อ่า เรามีทบทวนได้พี่น้องเด้อ นี่หนึ่ง
เพิ่นจะให้มาประมาณนี้หกหาง
หาหางหกหางบางงวดจะ
เออบัก
หา
ค่ะ แต่แต่ว่ามีจะมีชุดเลขสามตัวให้อยู่
อ่า ครับผม
บางบางรอบก็อาจจะถึงกับสามชุดพุ่นแล้วเนาะมาให้เนาะบางรอบก็ชุดเดียว
ครับ
บางรอบก็สองชุด
อ่า
แต่ว่าพิเศษด้วยกันหวดนี่พี่น้องพิจารณาเมืองเอา
อ่า
นะคะ
พิจารณาไปก่อน
เลขสามตัวก็มาแล้วเหมือนกันได้มาแล้ว
สามตัวก็มี
สามตัวนี่เคยแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อ
เคยมีมาแล้ว
แอด แมนแอดจะย้ำซะก่อน
อืม
นะคะ แต่ว่างวดนี้ก็พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะมาให้เนาะ
ครับผม
สำหรับเลขลับเจ๊ใหญ่
อ่าเนาะ
เอาเพราะว่า เอฟ ซี ก็รอได้เลขสามตัวเพิ่นมาเอง
ก็รอกับพิจารณาเบิ่งเอาล่ะพี่น้องเนาะ
อืมค่ะ
แต่บ่รู้ว่า มักบ่มัก
ค่ะ
สามตัวครับผม
สามตัว
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ปาดพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หนึ่งหาได้อาจจะใช้ปากกาแดงเขียนนะคะสามตัวศูนย์
อ่า
หนึ่งหรือว่าผู้ใดจะตัดอยู่ในนี้ก็ได้เด้อมันเคยแตกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นะคะ
ครับผม
สำหรับอันสามตัวนี่หรือว่าผู้ใดอยากอยากมักในชุดก็บ่หลายหางดอกพี่น้องเพิ่นก็ให้มาจังสี่แหละ นะ แต่ว่าแม่นบ่มีบ่เพิ่นบ่ได้เด่นให้บ่มหาเฮงงวดนี้
กับบ่มีเด่นคือเก่าครับผมกับตามนี้
เออตามสไตล์เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดมาจังสี่
อ่า บ่บ่ได้บอกระบุว่าเป็นบนเป็นล่าง
แม่น อ่า
อ่าก็คือมักก็คือ
มักกะจัด
จัดเนาะ
ค่ะ
อ่าคือว่าสั่นแหละพี่น้องแล้วก็
อืมเพราะว่าทางช่องก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่
ครับผม
ก็เลยฟ้าวเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นถามมาหลายแต่ว่าทางช่องก็บ่ได้แนวทางมาเนาะก็จักจะลงให้จังใด
ครับผม
ก็ได้มาแล้วก็เลยฟ้าวลงให้สิที่พี่น้อง เอฟ ซี
เพราะว่า งวดว่าหันหลุดอยู่พี่น้องเนาะถือว่าหลุด
แม่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เลยโอ้สิมันสิ
อ่าญาติญาติ เอฟ ซี
ญาติผู้ติดตาม
อ่า
<laughs> อ่า
บ่ดันเนาะแต่ว่าก็ให้มากก็
เพิ่นก็แบ่งมาคือเก่า
อย่าว่ากัน
ค่ะ
ถือผิดอย่าว่ากัน
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ
เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ก็นี่ล่ะครับผมเนาะครับผู้ใดมักตัวใดก็
ค่ะ ค่ะ
จะกลับก็กลับแต่ว่าส่วนมากก็
อืม
บ่ค่อยกลับ เนาะก็
เนี่ยคือจังเจ็ดศูนย์ศูนย์หกจังซี่ก็ออกตรงได้พี่น้อง
ก็ อ่าก็ถือว่า
เอฟซี
ก็ถือว่าหลายโต
อ่า
เนาะอ่าเพิ่นให้มากก็ศูนย์หกก็แตกตรงๆเจ็ดศูนย์ก็แตกตรง
แม่น ค่ะ
ๆมานี่ตัวใดสิแตกพี่น้อง
อืม
อ่า
อืม
ถ้าผู้ใดมักศูนย์ยังอยู่กับมีเท่านั้นล่ะตามที่เห็น
เอ่อแต่ว่าศูนย์ของมหาเฮงนี่เอามาร่วมกันเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด ของเพิ่นศูนย์หนึ่งห้าพี่น้อง
อืม
อาเพชรกันตะเลขท้ายเด้อ
อ่าพิจารณาเบิ่งเอา
แต่ว่าเลขเจ็ดห้าก็งวดนี้ก็ดังอยู่เด้มหาเฮงแต่ว่าไม่มีในในนี้
เจ็ดห้าก็ดังแต่ว่าไม่มี
อ่าบ่มีได้พี่น้อง เอฟ ซี แอดเว้าสู่ฟังซื่อๆเพื่อแม่นตัวฮอตตัวกีดก็ได้ผู้ใดมักตัวใดก็จัดไปแหละนะคะแต่ว่าของเพิ่นเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด
บ่มี ครับผม
มหาเฮง
อืม
ของอ่า ของอ่าเจ๊ใหญ่เพิ่นเป็นศูนย์หนึ่งห้า
อืมครับผม
ค่ะ
อืม
นะคะของเจ๊ใหญ่เป็นศูนย์หนึ่งห้า
อืม
มันสิต่างกันตรงหลักหน่วย
ครับผม
แต่เวลาออกมันก็บ่ได้เป็นหลักหน่วยนี่ล่ะ
ครับผมแบบไม่ได้เลือก
ค่ะ
รักไม่ได้เลือกตำแหน่งเลือก
<laughs> ไม่ได้เลือกตำแหน่ง
อ่าถ้าออกก็คือออกตรงเลย
จ้ะถ้าออกก็มาตรง
ครับผม
นะคะ
อ่าเจ้าใดกับฝากพิจารณาเบิ้ง
เลขสามตัวเพิ่นให้มาแค่ ชุดเดียว
ครับผม
งวดที่แล้วเพิ่นให้มา สักชุดขึ้นมาเอง
ชุดเดียวเพื่อนครับ
เออ
อืม
นะ
เนาะ
กะพิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางพี่น้อง หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า
ครับ
แปดสาม สามสี่ ห้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ด
ครับผม อ่า
แล้วก็สามตัวเพิ่นให้มาศูนย์หนึ่งห้า แต่แอดขอย้ำก่อนว่าเลขสามตัวได้เลขสามตัวมันออกได้ดี
เคยออกมาแล้ว
แม่น
เออ
<laughs> กะจักสิว่าเลยเนาะเพราะว่าเขาติดติดตามมานะ
คือแปดสามกับหกสามงวดนั้นเนาะ
มันก็ออกด้วยกันนั่น
อ่า แปดสามหกสามเห็นว่าพี่น้อง
<laughs> ค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างแปดหกสาม
เนี่ย
เนาะงวดนั้นก็ได้
อ่ะท้ายคลิปแล้วได้แอดจะชูตัวเลขให้ได้พี่น้อง เอฟ ซีด้า
ครับผมเนาะตามมึงเป็นตัวเลขไว้กัน
นะคะ ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานับกับทุกผู้ทุกคนครับสำหรับงวดวันที่หนึ่ง
หนึ่งธันวาคม
ครับผม
หกห้า
ผู้ใดติดตามทางช่องกะ มักตัวใดจับตัวนั้น
ค่ะ
ครับผมทางช่องให้เป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะ
สดๆวันมาทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ